สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสดเน้นสด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 5 EP 5 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสดเน้นสดตัวที่ 2 ลิเวอร์พูลกับเชลซี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลด้วยแฮนดิแคป ลิเวอร์พูลกับเชลซี ศึกคาราบาวครับ นัดชิงชนะเลิศ แข่งขันสนามเป็นกลางที่เวมบลีย์นะครับ ตอน 4 ทุ่มตรง ลิเวอร์พูลเป็นต่อปอป่า แน่นอนครับถือว่าสมศักดิ์ศรี 2 ทีมใหญ่เจอกัน นะลิเวอร์พูลกับเชลซี แม้อันดับและคะแนนในตารางลีกจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่แน่นอนครับในเกมบอลถ้วยแบบนี้ ไม่มีใครยอมใคร ต่างฝ่ายต่างจะหนักจะเต็ม ดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วบอกเลยว่ามาด้วยทัพชุดใหญ่ ลิเวอร์พูลก็กลับมาใช้ทัพชุดใหญ่ หลังจากที่เกมลีกนั้น rotation ทีม เชลซีก็ใช้ทัพชุดเต็มที่เต็มกำลังเหมือนกัน นะสมแล้วครับที่เป็นศึกนัดชิงแม้จะเป็นถ้วยใบเล็กสุดคาราบาวครับก็ตาม เริ่มต้นเกมคู่นี้แน่นอนครับ เริ่มกันที่ตารางลีกก่อนเลย นะในตารางลีกลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 1 ครับ ยังคงเป็นทีมนำจ่าฝูงยังเป็นคงทีมที่เต็งคว้าแชมป์ลีกได้นะมี 60 คะแนน ผลงานก็อย่างที่บอกนะครับว่าล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะลูตันทาวน์มานะสำหรับลิเวอร์พูล ซึ่งวันนั้นที่โอ้โหไม่มีตัวผู้เล่นหลายตัวเลยนะซาร่าก็ไม่ได้ลงนูนเยสก็ไม่ได้ลงแต่สุดท้ายก็ยังเอาชนะ ขาดลอยให้ตั้งต่อได้เฮ ต่อแพงด้วยนะก็ยังอุตส่าห์กินได้ราคาได้สบายๆร้อนแรงจริงๆสำหรับลิเวอร์พูล นะทีมชุดไหนลงเล่นก็ทำได้ดีเพราะว่าระบบมันดี ในขณะที่เชลซียังวนเวียนเวียนเวียนอยู่กลางตารางเหมือนเดิม ยังไม่ขยับไปไหนตอนนี้อยู่อันดับที่ 10นะมีช่วงหนึ่งอยู่อันดับที่ 11 ก็มาเป็นอันดับที่ 10นะยังขึ้นมาอยู่ 8 9 7 อะไรนี้ไม่ได้ นะวนๆเวียนๆต่อไปแต่ พวกเขามาอยู่ในนัดชิงนะ ก็แสดงว่าตอนนี้ในตารางลีกพวกเขาไม่ได้คาดหวังอะไร นะเล่นแค่ประคองตัว นะเน้นในเกมบอลถ้วยดีกว่าเพราะว่ามันประสบความสำเร็จได้ และถ้าวันนี้เชลซีคว้าแชมป์ได้ ไอ้อันดับที่ 10 ที่อยู่กลางตารางเนี่ยมันก็ถูกลบ ถูกกลืนถูกกินนะแฟนๆคงให้อภัยแหละ เพราะนั้นแน่นอนสนุกครับ นะนี่คือในตารางลีกนะว่าว ให้ฟังกันก่อน นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนยังไง นะ ส่วนด้านงาน เราไปดูกันที่ ลิเวอร์พูลก่อนเลย ลิเวอร์พูล ผลงาน 5 เกมหลังสุด พวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 นะชนะ 4 แพ้ 1 แล้วต้องบอกว่าเกมที่ชนะนั้นก็ดุดันร้อนแรงยิงเกนระเบิดระเบ้อ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเกมที่เอาชนะเชลซี 4-1 ด้วย ซึ่งปกติไอ้คู่นี้เวลาเจอกันเนี่ยมันชอบจบด้วยการเสมอนะ แต่ล่าสุดที่เจอกันในเกมลีกเนี่ยโหลิเวอร์พูลกดยับเลย กดยับเลย แน่นอนครับผลงานดีแบบนี้การลงทุนย่อมดีตามเพราะพวกเขากำไรไป3เกม ขาดทุนไปเกมครึ่งหากลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนบวก มีกำไร ใช้ได้อยู่นะมี เงินทุนพอสั่ง KFC กินได้ แมคโดนัลด์กินได้ไม่มีปัญหาแค่ยังไม่ดีพอที่จะไปนั่ง MK ก็เท่านั้น นะครับนี่คือลิเวอร์พูลผลงานกับการลงทุนถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะผลงานดีมีกำไรแหละ ส่วนเชลซีล่ะเชลซีแม้จะอยู่กลางตาราง ผลงานอาจจะไม่ถึงขั้นดีมากชนะ2เสมอ1แพ้2นะในภาพรวมก็คือกลางๆสมแล้วที่อยู่อันดับที่10กลางๆแบบนี้แต่การลงทุนถือว่าโอเคครับมาโอเค3เกมหลังนี่แหละ ที่พวกเขากำไรมา3เกมติด กำไรในฐานะบอลต่อ2เกมกำไรในฐานะบอลรอง1เกม หากล้มกบหนี้กันที่ขาดทุนไป2เกมก็เลยยืนแดนบวก ยืนแดนบวกนะครับสั่งข้าวแกงกินได้ นะครับข้าวกล่องข้าวมันไก่ นะข้าวขาหมูอะไรพวกนี้สบายๆ ก็ถือว่ายังยืนแดนบวกแล้วนะแม้จะไม่ได้บวกมากแต่ก็บวก ก็ผลงานโอเคการลงทุนก็โอเคเช่นเดียวกัน แหมถือว่าการเจอกันเกมนี้ก็เรียกว่าเบื้องหลังก่อน จะมาสู้กันก็ถือว่าโอเคด้วยกันทั้งคู่ นะทั้งผลงานและการลงทุน การเจอกันก็อย่างที่บอกครับ ว่าปกติเดิมทีกินกันไม่ค่อยลง จบด้วยการเสมอบ่อยมาก นะใน5เกมหลังจะเห็นว่าเสมอถึง4เกม และล่าสุดก็เพิ่งเป็นลิเวอร์พูลชนะ 4-1 ซึ่งเป็นเกมลีกเป็นเกมในบ้านแต่วันนี้ลงเล่นสนามเป็นการที่เวมบลีย์มันจะออกอีลอบไหนล่ะ นะก็นี่เป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนเลยไล่เรียงมาให้ดูตารางลีกผลงานการลงทุนการเจอกัน รู้ไว้ใช่ว่าเซบาแบ่งหามช่วยการตัดสินใจก็แล้วกัน มาส่องพูดูแฮนดิแคปกันดีกว่า พูกับแฮนดิแคปคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีปรากฏการนะเจ้าทั้ง5ราย ไม่ได้ลังเลใจอะไรเลยนะยืนอยู่กับลิเวอร์พูล นะยืนอยู่กับลิเวอร์พูลเลยปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน นะครับช่องลิเวอร์พูลนะ ส่วนช่องเสมอ4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่กลัวเหลี่ยมเสมอ ช่องเชลซี 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นไม่กลัวเชลซี นะครับวันนี้เล่นสนามเป็นกลางนะไม่มีเจ้าบ้านไม่มีทีมเยือน นะครับเจ้าเรื่องลิเวอร์พูลไม่กลัวเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเหลี่ยมเชลซี ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาในฝั่งของลิเวอร์พูลต่อปอปา นะก็น่าจะเป็น rate ปอปาขาวนะบ้านเราอยู่ rate นี้ประมาณปอปาขาว และเจ้าทั้ง5ราย ก็เลือกที่จะเชื่อใจ ไปทางลิเวอร์พูล นะว่าจะเป็นฝ่ายกินแฮนดิแคปปอปานี้ได้สำเร็จใน 90 นาทีนะ ปอปานี้ยืนอยู่กับบอลต่อลิเวอร์พูลในขณะที่บอลรองเชลซีเจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน เพราะนั้นพูเนี้ยกับแฮนดิแคปเนี้ยมันเลือกเชลซีมันเลือกลิเวอร์พูลบอลต่อนะเล่นสนามเป็นกลางนะเลือกบอลต่อเลยนะทั้งที่คู่นี้ชอบจบด้วยการเสมออย่างที่บอกกัน นะเสมอบ่อยมากแต่วันนี้เจ้าเลือกลิเวอร์พูลจะชนะ และถ้าสมมติติ้งต่างว่าลิเวอร์พูลมันทำไม่สำเร็จล่ะ ผมก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะจบได้แค่เสมอ เพราะถ้าเสมอ บอลต่อก็จะเสียแค่ครึ่งเดียว ถูกไหมเพราะนั้นถ้าลุ้นแย่สุดคือเสียครึ่งเดียวกับลิเวอร์พูล แต่พูลในแคปมันชี้ว่ามีโอกาสชนะ แบบนี้จะไม่ให้เลือกลิเวอร์พูลได้ไง นะก็แค่ยอมเสี่ยงเสียหูแลกกินหัว ยอมเสี่ยงเสียครึ่งเพื่อได้กินเต็ม มันคุ้มจะตาย เพราะนั้นบอลโอเคไม่ลังเลใจเลย ถ้าจะยอมเสียแค่ครึ่งเดียวแต่มีโอกาสกินเต็มคำ อยู่กับลิเวอร์พูลครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุด10 ดาวนะ แต่ต้องเลือกอยู่กับราคาปอปานะ เป็นตัวมั่นใจสุดในส่วนตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อยู่ต่อลิเวอร์พูล ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ อย่าได้พลาด ส่วนตัวนี้อยู่ลิเวอร์พูลมั่นใจมีเฮ อย่างแย่เสียแค่ครึ่ง เอาลุย